สวัสดีนะครับเครือข่ายนะเกษตรพอเพียงนะครับ วันนี้นะครับโค้ชคอปมาอัปเดตนะการเกี่ยวข้าวนะครับ ข้าวหอมปทุมนะหลังจากที่ได้ ปลูกนะครับมาแล้วสี่เดือนนะครับพอดีเลยหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ วันนี้นะครับก็มา เก็บเกี่ยวนะครับข้าวหอมปทุมนะครับ เดี๋ยวนะฮะโค้ชคอป จะมาอธิบายนะครับ ในขั้นตอนต่างๆในการเก็บเกี่ยวนะครับในครั้งนี้นะ เสียงอาจจะดังไปนิดนึงนะครับก็ขออภัยนะพี่น้องชาวเกษตรด้วยนะครับ
จะเห็นว่า รถเกี่ยวของเราเนี่ยนะครับก็เกี่ยว เกือบติดดินเลยนะครับ แล้วก็เก็บช้า เพื่อให้ไม่ให้ข้าวนั้นร่วงไปที่พื้นมากเกินไปนะครับไม่ให้เกิดผลเสียหาย กับ เจ้าของไร่นะครับแล้วก็ฟางเนี่ยก็จะออก บริเวณข้างหลัง แล้วข้าวที่ได้เนี่ยก็จะไปลงที่ ถาดรองไว้ข้างบนนะครับก็เกี่ยวลักษณะนี้ไปคล้ายๆวนนะวน รอบๆนะครับ เมื่อเต็มถาดแล้วนะครับรถเกี่ยวก็จะเอาข้าวนะครับที่เต็มถาดแล้วมาใส่ไว้ในรถหกล้อนะครับเพื่อ จะนำไป ชั่งกิโล ถาดที่สองก็เริ่มแล้วนะครับ ก็เหลืออีกไม่มากนะสำหรับข้าวนะครับก็เกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เห็นแล้วนะครับก็รู้สึกปลื้มตันใจนะฮะที่ได้เห็นผลผลิตของเราที่เราได้ทำเองนะครับ เหลืออีกสามรอบนะฮะข้าวก็จะ เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับเกี่ยวข้าวรอบสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องชาวเกษตรพอเพียงนะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ นำข้าวมาใส่รถบรรทุกนะครับเพื่อไปชั่งที่โรงสีนะครับก็เสร็จสมบูรณ์นะฮะสวัสดีครับ